ไปไกลเลย ตัวทุเรียนมันจะไปคิดมา
ลูกละจักบาท
ก็ส่ำกันร้อยเก้าสิบบาท
ตัดขึ้นทั้งหน้า อืมไป
โอ้โห นี่ไง
โอ้หน่วยงามอยู่บ่สุกดอก
ใหญ่จังเลย อืมให้เบิ่งก่อนกรีดเบิ่งก่อน
ของมังกร
ขอเอาเบิ่งครับ
บ่ต้องกรีด
เนี่ย
มึงล่ะ
ขอเอาก็ได้
ก็ของเขามันสุกหมดแล้วแหมมันเซตเดียวกันก็ลองกินเบิ่งก็ได้
ลองลองมึง
อันนี้มันบ่ค่อยมีกลิ่นไอ้ทุเรียนนี่
อันพอมัน
บักทุเรียนมื้อสุดท้ายแล้วบ่แม่น เออคือสิสุกอยู่นะ อย่ากรีดผู้ใหญ่ติล่ะกรีดผู้น้อย
กรีดจั่งใด เออ
นี่กรีดผู้ในมือ
เดี๋ยวมันก็ เอากล้องลงก่อน
กรีด
นี่บ่
บ่ผู้นั่นผู้เดียวนะเออ แต่คันมันเละมันก็บ่แซ่บ
มันคือแข็งแข็งวะ
มึงน่าสิบ่กรีดแบบนี้
กรีดจั่งใดล่ะ
กรีดแบบครึ่งก็ได้ช่างมันกรีดไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เอามือน่ะ
อ๋อกรีดลงซี้นะมันก็แหจั่งใด
บ่เอาผ้าเอาหยังมาห่อ อันมีดสุดท้ายมันบ่ค่อยงามดอก
อุ๊ยสุกมันจูบเข้าไปคือสิ
อาจสิสุกแล้ว เปลือกหนา
เอาเปลือกมัน
บัดมันสิพรหน้ามันลงมีแต่เปลือกมันบาง
สุกบ่ อืม ก็เปลือก
ค่ะ
ทำไมพ่อมันแห้ง
อยู่มันสุกอยู่มันนิ่มแล้วมันอ่อนบ่
กรีดออกเลยถ้ามันสุก
มันสุกจนมันจะเละ
เอาล่างที่ห้อง
แต่เปลือกมันบ่อันนั้น
มันเป็นอันนั้นเด้
แกล่าง
คันมันสุกแล้วมันสุกพร้อมกันเบิด
แกไม่เหรอ
ยายเลี้ยงยายเลี้ยงสิพ่อยายเลี้ยงไปอยู่ไสนี่ฮะยายเลี้ยง คนหัวยายเลี้ยง อู้บ่ค่อยงามคนละเจ้าของเจ้าเดียวกัน
คนละอย่างอันนี้แต่ก่อนแค่ปลาหอยประมาณสมัยนี้อยู่ อย่างนี้
มึงไปจับหัวมันกับปลาเนี่ย มึงจักเอาผากมันเนาะ ลองมือ ผ่าออก
<laughs>
ตัวหนอนค่ะ
ไม่ใช่ตัวหนอนหรอกเป็นทุเรียน
นี่นะ
สี่กิโลสองขีด
อันนี้นี่ละ เขาของมาถึงแต่สิบเอ็ดโมงแล้วนะเขามาส่ง
ไทยนี่
อ่าของมาหลาย
พ่อใหญ่นี่มันส่งของหลายหลาย
มันมาถึงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว ปกติ
ดีจนมาส่งไว้
มันพวกอยู่นนท์มันคือได้มื้อเดียวอะมัน อันนี้ตั้งสองมื้อ มันส่งพร้อมกัน
กูบอกว่าให้เอาผ้าอ้อมน่ะมาห้องมึง ก็ก้มลงแล้วก็กวาดกวาดลง
มันยาก
มันหมดหนามันแล้วก็เซา
ก็สิกินไข่นกนี่นั่นล่ะ ก็บอกมันแต่โดนโดนน่ะไงมันว่าคือบ่สั่งมัน มันเห็นสั่งของบักอันนั้น ก็บอกไผสิรู้เห็นมั้ย
มันสุกแล้วน่ะมันได้สุกแล้ว แต่ก็สิบ่เฮ็ดแห้งดอกเปลือกมัน
มันหันจิ้มลงมันนิ่มอยู่เดะล่ะมันเละ
แต่ก็สร้างมันแล้วดีกว่าบ่สุก แสดงว่าบักทุเรียนมันเก็บแก่
ก็เก็บเก็บ
เพราะว่ามันสอง
มันหาออเดอร์มันค่อยไปเอาจากสวนแต่มันเอาจากสวนเดียวล่ะสวนที่มันรู้จักนะ มันก็จ้างเขาไปเอาแต่มันก็บ่ได้หลายดอกก็ส่งทีละยี่สิบสามสิบโล ก็ได้กิโลละ สิบยี่สิบบ่
พี่ยิ้มพี่ยิ้ม ของมาขายก็รู้จักแล่นขอเงินได้เรื่อง
เออ
อืม ป้ายังตาตีหมู่บ้านขอแม่แม่ว่าบ่มีเงินแล่นมาจะเอาห้าสิบบาท ซื้อแต่ของเล่นละบักนี้มันยังขายแพงของเล่น พอเป้มแล้วเขาหาทุ่ม แล้วออกหลาย
อืมลงไปลง